เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมาจะดูแลเธอให้นานนานไปจนแก่ชรา คิดถึงแต่เธอทุกช่วงเวลาเอาไม่การดา จะนอนที่ไรก็เห็นแต่ภาพเธอตอนหลับ
ชื่อเสียงเงินทองไม่ประดับประดา แต่คงซื้อจากกันดาไม่ได้พี่สลัดความคิดลงในบาร์ต่อบาร์คิดว่าสูงแต่มันคงไม่ง่ายที่พี่ทำทุกอย่างก็เพราะหวังจะจีบบ้านอยู่ไหนเอกมัยรังสิตพี่ก็ธรรมดามันคงไม่มีปีกแต่ถ้าน้องไม่พร้อมพี่ก็พร้อมจะหลีก
เป็นเวลาอันดีงามที่ได้เจอเธอ ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา ก็ยังชอบแต่คนเดิมถึงจะห่างไกล เวลามันเดินไม่หวนคืน4 ปีผ่านมาจะดูแลเธอให้นานนานไปจนแก่ชรา คิดถึงแต่เธอทุกช่วงเวลาเอาไม่การดา จะนอนที่ไรก็เห็นแต่ภาพเธอตอนหลับ
ชื่อเสียงเงินทองไม่ประดับประดา แต่คงซื้อจากกันดาไม่ได้พี่สลัดความคิดลงในบาร์ต่อบาร์คิดว่าสูงแต่มันคงไม่ง่ายที่พี่ทำทุกอย่างก็เพราะหวังจะจีบบ้านอยู่ไหนเอกมัยรังสิตพี่ก็ธรรมดามันคงไม่มีปีกแต่ถ้าน้องไม่พร้อมพี่ก็พร้อมจะหลีก